วันนี้ก็จะมาเล่าให้กับทุกคนได้ฟังนะคะ ว่าการผ่าน 60,000 นาทีต้องทำยังไง วันนี้ซูหนี่ผ่าน 60,000 นาทีแล้วจ้านะผ่านแบบง่ายๆเลย นั่นก็คืออาจจะเป็นเหมือนหลายคนเนาะไม่รู้ทีแรกนะกับการเข้ามาเปิด โหมดมืออาชีพซูหนี่เปิดโหมดมืออาชีพมาได้ เป็นปีๆแล้วนะคะทุกคนแล้วก็ลงคลิปอยู่เรื่อย แต่เราไม่เข้าใจว่าคำว่าโหมดมืออาชีพมันคืออะไรรีลมันคืออะไร เรารู้แค่ว่ามันคงจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางเนาะของการ มาเล่นเฟซนะวันนี้ก็คือได้เอาประสบการณ์ของตัวเองมาเล่าให้ทุกคนฟัง เชื่อว่าหลายคนก็คงจะเป็นทีแรกรู้สึกเครียดมากเลย กับการที่เห็นคนอื่นเขาได้โฆษณา กับคนอื่นเขาได้ผ่าน stream ต่างๆ เราก็มองว่าเอ๊ะทำไมเราถึงไม่ได้มันคืออะไรสำหรับการผ่านโฆษณาใน stream 60,000 นาทีต้องทำยังไง แล้วก็ก่อนหน้านั้นนะคะไม่ได้ใส่ใจกับการทำโฆษณาเลย เรารู้แค่ว่า โพสต์ธรรมดาเนาะโพสต์เล่นๆไปเรื่อยๆของเรานี่แหละ เพราะว่าซูหนี่ก็มีธุรกิจเป็นของตัวเองอยู่เป็นแพลตฟอร์มนั่นเอง เราได้ใช้อินเทอร์เน็ตถูกอินเทอร์เน็ตดีแค่นี้เราก็มีความสุข พอได้มาเห็นทีมงานบอกเนี่ย แม่ มี โฆษณาเข้านะเขาทำคลิปอะถ่ายไปงั้นแหละพอเขาถ่ายปุ๊บมันโฆษณาเข้าไอ้เราก็อยากรู้ว่ามันคืออะไรนะคะก็ได้ถ่ายบ้างแต่มันไม่เห็นได้เหมือนที่เขาพูดเลยนะคะซูหนี่ไม่ผ่านอะไรเลยนะคะ ทุกคนในเดือนแรกเรารู้แค่ว่าโอเคนะเขามีการบอกว่าจะต้องออกมาไลฟ์ถ้าเราไลฟ์แล้วมันจะได้เจอเพื่อนนะตอนนั้นยังไม่ได้เปิดใจทำเนาะยังไม่ได้เปิดใจว่าจะต้องมาเก็บคะแนน 60,000 นาทีคืออะไร โฆษณา reel คืออะไร คลิปที่บอกว่าคอนเทนต์อยู่รอบตัวคืออะไรมองหาแล้วแต่ก็ไม่เจอนะคะแล้วพอได้มาเดือนแรกก็นั่งไลฟ์นะคะนั่งไลฟ์ทุกวันวันละรอบไลฟ์วันละรอบก็ไลฟ์ธรรมดา จากจะมาฝึกให้ลูกๆได้เห็นลูกๆบอกแม่ไลฟ์เก่งแม่เก่งทำไมแม่ไม่มาไลฟ์นะเราก็เลยลุกขึ้นมาไลฟ์ค่ะที่รักพอหลังจากลุกขึ้นมาไลฟ์แล้วนะเกิดอะไรขึ้นมันคืออะไรเหนื่อยจังเลยรู้สึกท้อนะรู้สึกท้อว่ามันไม่ได้หรอกมันไม่ใช่แนวของเราเราไม่ทำมันดีกว่าใครจะได้ไปก็ได้เหอะนะคะคิดแค่นั้นคิดดูว่าคำว่า dashboard ยังไม่รู้แล้วก็ไม่เคยเข้าไปดู แต่พอทีมงานบอกโค้ชเปิด dashboard มาดูหน่อยนะคะตัวนี้ก็เข้าไปในที่ dashboard พอไปเห็นเอ้า ช่องทางแรกคือเราจะต้องมีผู้ติดตามเนาะ5,000 คนขึ้น ของซูหนี่มีอยู่ 7,000 กว่าอะเสร็จแล้วนะเราก็มาดูในช่องทางของโฆษณา stream เฮ้ 27,000 กว่านาที แล้วก็มาในดูส่วนของการแชร์เนาะ ส่วนการแชร์ก็ครบแล้วนะ3ขั้นตอนนี้เหลือแค่ขั้นตอนเดียวก็คือเราจะต้องเก็บนาทีนะแล้วก็ได้มาปรึกษาพูดคุยกับทีมงานว่าเนี่ยต้องทำยังไงซูหนี่ถึงจะผ่าน 60,000 นาทีได้หนึ่งไม่ทำคลิปอ่ะไม่รู้จะไปเอาคอนเทนต์จากที่ไหนมาทำลงแต่ภาพนิ่ง ทีนี้ เพื่อนๆบอกว่าไลฟ์เลยโค้ชไลฟ์เลยนะซูหนี่เลยมองว่าจะทำยังไงดี แล้วก็ตั้งเป้าหมายให้กับตัวเองค่ะ ในเมื่อคนอื่นทำได้ทำยังไงคะเราก็ต้องทำได้ซูหนี่ก็เลยตั้งกล้องไลฟ์ เช้านะเริ่มวันที่1เลยนะนี่คือเริ่มวันที่1เลยนะวันที่1เริ่มไลฟ์นะพอวันที่1เริ่มไลฟ์แล้วก็แคปหน้าจอในส่วนของ 17,000 กว่านาทีนั้นไว้วันแรกของการสตาร์ทเนาะแล้วเขาจะมีการคำนวณในช่วง 14 นาฬิกาของทุกวันให้เรานะคะพอมาถึงปุ๊บซูหนี่ก็ไลฟ์เช้า6โมงเช้าเสร็จแล้วก็เที่ยงแล้วก็6โมงเย็นนะคะซูหนี่จะไลฟ์วันแรกเขาจะตัดคะแนนมาจนบ่าย2ซูหนี่ได้มา 1,400 กว่านาทีโห มันก็ได้เยอะนะแล้วเราก็ไลฟ์มาเรื่อยไลฟ์มาเรื่อยและทุกอย่างมันก็มีบททดสอบเข้ามาบางวันเราไม่สะดวกบางวันเราก็ไม่สะดวกที่จะไลฟ์เลยหรือบางครั้งไลฟ์ไม่มีคนดูหรือจะทำยังไงดีนะรู้สึกเหนื่อยแต่บางครั้ง นะเราก็รู้สึกว่าอ๋อเราจะต้องทำแบบนี้จะบอกว่าวันนี้นะคะกับการที่เราทำออนไลน์เราอยากจะเก่งเราอยากจะสำเร็จเราจะต้องฝึกสังเกตแล้วก็ไปฟังโค้ชครูที่เขาพูดในซูหนี่สังเกตเห็นนั่นก็คือ ทำครบทุกอย่างตื่นเช้ามาไลฟ์6 โมงอาจจะมีคลิป reel บ้างคลิปสั้นภาพนิ่งบ้างลงแคปชั่นบ้างแล้วก็มาไลฟ์ช่วงเที่ยงอีกนะแล้วก็ไปถึงบ่าย 2ก็ลงคลิปวิดีโออีกอาจจะเป็นคลิป reel เนาะคลิปยาวไม่มีแต่เราสามารถถ่ายทอดสดแล้วก็ตัดคลิปที่อยู่ในช่องทางของถ่ายทอดสดเนี่ยออกมาเป็นคลิปได้อีกเห็นไหมคะเสร็จแล้วพอเรามาดูบางวันเอ้าทำไมเราทำครบทุกช่องทางเลยแต่ทำไมคะแนนมันถึงไม่ขึ้น ทำไมนาทีมันยังน้อยจังแต่พอเราได้ไปรู้ว่าอ๋อมันจะต้องมีส่วนร่วมด้วยมีปฏิสัมพันธ์ด้วยถ้าวันนี้โพสที่เราโพสออกไปหรือไลฟ์ที่เราไลฟ์ออกไปไม่มีคนดูมันก็ไม่ได้เกิดผลลัพธ์ถูกไหมคะคะแนนนาทีมันก็ไม่นับเราก็เลยไปดูหลังบ้านเข้าไปที่โปรไฟล์ของเราตรงที่ช่องเล็กๆข้างๆคุณคิดอะไรอยู่จิ้มเข้าไปแล้วก็ไปเลื่อนดูฟีดของตัวเองอ๋อเราจะต้องเข้าไปดูว่าโพสต์ของเรามันมีประสิทธิภาพดีหรือเปล่าหลังจากนั้นซูหนี่รู้ว่าอ๋อเราจะต้องกลับไปที่หน้าหลักหรือฟีดของเราไปถูกใจเพื่อนไปคอมเมนต์เพื่อนและเพื่อนก็กลับมาดูเราที่รักเพื่อนก็มาให้กำลังใจเรานั่นแหละคือที่มาของซูหนี่นะคะไลฟ์สดบางวันก็ได้น้อยบางวันก็ได้เยอะสังเกตตรงที่ว่าหนึ่งเลยเราไม่มีปฏิสัมพันธ์นั่นเองปฏิสัมพันธ์คือสิ่งที่ดีนะคะทุกคนใช้บอกว่าปฏิสัมพันธ์ไม่ดีนะไม่ใช่ค่ะวันนี้เราต้องรู้แล้วว่า Facebook วัตถุประสงค์ของเขาคือให้เรามีเพื่อนให้เรามีปฏิสัมพันธ์ให้เราเจอคนที่รักแล้ววันนี้เรามีปฏิสัมพันธ์ร่วมด้วยในขณะที่เราโพสต์คลิปของเราออกไปหรือในขณะที่เราไลฟ์คนที่ให้กำลังใจเราคือใครคะคือเพื่อนเพื่อนคนเดียวเท่านั้นที่จะสนับสนุนเราและถ้าวันนี้เรามีเพื่อนหลายๆคนมีกลุ่ม ช่วยกันแชร์ช่วยกันถูกใจต่างๆเหล่านี้มันทำให้เราผ่านส่วนนี้ผ่านอยู่ที่24 วันครบ 60,000 นาทีและส่วนพอครบ 60,000 นาทีแล้วเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวคลิปหน้าซูหนี่จะมาเล่าให้ฟังนะคะว่าจะทำตัวยังไงต่อจากการที่ไลฟ์วันละ3รอบแล้วอยู่ดีๆไม่ต้องไลฟ์แล้วนะแล้วทำยังไงโฆษณาถึงจะเข้าเนาะฝากไว้ประมาณนี้นะคะก็ฝากกดติดตามนะกดหัวใจกดเม้นแชร์ไว้ด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดการรับฟังหรือรับชมวิดีโอดีๆจากซูหนี่นั่นเองวันนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะคะรักทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ